อืม เขาสิด่าหัวมันจบกันเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบเพาะกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็เตรียมงานแจกหญ้าเฒ่าเนาะเอาปลาเอ้ยหอยไว้กงไม้นี่ แม่นให้บักอ้วน
ตั้งมีอันนึง
เน่นั่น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 น่ะตะปูต่ำๆนี่ก็ได้นั่นตะ ยัง โอ้ยตั้งก็มันก็มีแต่ตั้งสูง
บ่ตั้งไม้นี่เด้
บ่เลย
หนึ่งใส่
บ่
เขาเงียงเอาเงียง
เอออีป้าว่าสิไปทำขึ้นเพราะว่าเบิดเนี่ยป้าก็หา
หายไปทั้งว่าสี่หมื่นบักอ้วนเมื่อกี้นี่
เขาเลี้ยงกันเด้เขาเงียงเอาเงียงเอาเพิ่น
เออเขาเงียงเอาเงียงเอา
คาสิบ่บ่ได้กลับมือลิ้น
เอาเงียงเอาเงียงเอาคำคือบ่ลงเอา
เงียงแล้วมันเบิดนะ
มาคือบ่ลงมาครบ บ่ มันบอกว่ามาครบ
ต้องรอ
เออ มึงก็คาบมาคบมาหามันก็เจ้าอะ มึงก็ได้ลิ้นแหละมาพันกีบมันก็มาพันกีบก็ได้ลิ้นโต
นั่นแม่ใหญ่นะลูกฟังแม่ใหญ่นั่น
อืม
มึงลงขาบไว้เด้อบัดนี้เด้อ
นั่น
มาคบมาหามึงก็ได้ลิ้น
นั่นเสื้ออาจารย์
มัน บอกมาห้องมาให้กินเบิร์ด
ถ้ามันบอกมาโฮมมึงหากับมึงก็เสีย
ข้าวกระแดกเบิดทอง
เออเสียคือเก่า
มันออกมาขี้
ลงตามคอยก็ลงไปเยี่ยวมันหอดหกที่ ยายยายยายลงลงเอาไปมาเราต้องเลยซื้อ ลงตามกระดอกสิบเอ็ด
การให้สู้แบบคอยน่าออกสิบเอ็ด
แล้วก็ให้เด็กน้อยก็จะเด็กนะเป็นผู้ใหญ่นี่เด็กเป็นมด
อืม
ลูกคอยแห้ง ลูกคอยแห้ง
ในแนวพ่อมันอะไร
ทั้งหลินทั้งสั้น ทั้งหลินทั้งสั้น ตาได้บริสั้นนั่นดิ้น ตาได้บริสั้นเพิ่นจะบุหรี่
นั่นแล้วจังกินฮอดเสี่ยวนะอ้าย อืมจังหายกินฮอดเสี่ยวซะมื้อเช้านี่นะ
ยังเขาอันซ้ำสิลิน
ฮะ
เมื่อยสั้นก็เป็น
เอานี่เท ยังก็
อ๋ออันไห้บัดสิไห้นะไห้ย้อนอันนี้แหละ
เออเออหนูก็หายย้อนหัวฟักบัวนี่แล้วแล้วว่าให้กินฮอดเสี่ยวมื้อเช้านี่เสี่ยวบ่มาจักเทื่อว่าซั่น เฮาน่ะบ่ได้จักดีเฮาน่ะ
หัวอยู่เขาสิว่าไผตัก
อืม
เขาเจ้าบ่ฮู้ ปะมุกปะมุกเขาเจ้าบ่ฮู้
ข้างนกใกล้เคลือบข้างว่างแล้วมันสองคนเลยต่ำ
ปะคูณบ่ปะเครือว่ากูบ่ได้ตำหยังว่า
โอ้ย
ยังอยากได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเดี๋ยวก็หายไพ่ว่าวนะชู บอกไพ่ว่าวว่าตามเด็กๆในกระดอกลาย
เพราะผัวเก่ามันบ่ได้ดอกมันบ่จัดดอกบ่จึงจะได้ผัวใหม่นะ
เขาเจ้าว่าไปตาม
ว่าเก่าเขาแต่วง
สะพอเฮาจะตั้งบ่เลยเฮาจะได้บ่ลาย
มีเวลา
ตามพ่อบุ
บ่มีเวลาทำแต้มโอ้ยก็เลยหาแต้มใหม่
แล้วบอกว่าคาดอกสี่แสนเฉียงมาได้ก็ได้แล้วอ่ะ
ฮะ
จะมันเอาว่าโอได้วะ ทอดไปเลยเก้าพันแล้วเลยสามแสนแปด แล้ว
แล้วยังดีเจย
สี่แสนกีบค่าดองบ่นะ
เจ้าเขาคอยกับสิบห้าพัน
ลุงหลังนะ แล้วละทอดไปได้สามพัน
อย่าไปเห็นสิ
โอ้ยมันกลายขาดองเลยสนะ
ยังหาพันกีบ
ยังหาพันกีบ
เนื้อก็ยังตายไปจ้า
ทอดมาได้ก็ได้ดอกเงินค่าดองสามสิบห้าพันก็เท่าไรล้าน
สิบห้าพันกีบเท่านั้นค่ะ
มันหายากเลยได้เงินตะกี้เนาะ
เอากันแล้วเขาปูนะครับโอ้สี่แสน ตะกี้เขาเอิ้นเจ็ดแสนเนาะแล้วก็
โบไปตามมาห้องให้เขาย่อยเขา
ใช้มีโคกนะทอดสามพันกีบ
มันยังบ่มีโคก
กว่าจะใช้
หม้อลงเอาเฮ้ยโคกนึงเฮ้ยเจ้าคนละว่าเต็มโคกมันไปนั่นเขาว่าเขาว่าตำ
มากระลอกนะ
ตำบ่แดงและค่าดองบ่หลายเขาแล้วเขาก็บอกมาเลย
น่ะบ่บ่บ่
ไปจากพ่อได้สั่งไปตับมาลงคนนั้นเหือคนลาย
เปียกเลยนี่
เปียกมันไหลออกมายาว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 
มันสิโตกแห้งเลยมือแรงนี่เลย
แห้งเลยซอกกะ
โตกะบ่เดี๋ยวนี้
ใส่ปุ๋ยกะ
บ่ทันได้ใส่ฮอดปุ๋ยมันบ่มีน้ำ
แล้วเดี๋ยวนี้ตัวเอง
มันหัก
บ่มีก็ใส่รถมาชุ่มแล้วชุ่มลง
บ่มันเป็นดินด่าง
บ่ได้มีน้ำก็ใส่ใส่ไว้
บ่กล้าเสี่ยง เพราะยามมันบ่ตกลำ
ใส่ไว้ชี้หามือพ้นก็บ่ตกใส่เด้
มันเป็นดินด่าง
ใส่ตั้งแต่มือไปทำตายนะพุ่น
มือแรงแล้วก็ว่าคำมันสั่นลงมาเลยคือว่า
บอกเพิ่นแล้วว่าเอาเขาเอาปุ๋ยออกใส่หน้าบ้านเพิ่นหญ้าสิหมดแหละ
อืม
บ่มีใส่จักเทื่อ มือแล้วมันสิไปใส่เลย
อืม
น้ำเต็มอยู่
ของห้าแห่งงัวกินสิเบิดล่ะ
ไปใส่แล้วมันนี่
อีแม่บ่ได้ออกเมื่อเท่าได้มื้อล่ะ
ใส่มันวิทย์หญ้า
จักงัวไผ
ชื่อคุยเล่นไปบ้านเขาอยู่นี่เจ้าน้อยไปจากโลกโคตมีน้ำ
ฮะ
ตามไม่ไพ่อีกแหละ
อุ้ยตาราง
อย่าดำแต่หัวปีได้หักกระเดือนเจ็ด
ไปเว้า
อย่าปวดอย่าห้าวลาย
มีน้ำกระดำหัวกระก้า
ตัวกูไม่ได้สอบมันมีน้ำนะ
เนาะก้ายาวเลยเหรอพ่อน่ะก้ายาวก้าข่อยบ่ยาวซื่อๆอ้ายเจ้าเขาจะไปไทยหอนโหดแล้ว
มันบ่ยาวกะเฮานั้นคือกันนั่นน่ะ
เจ้าตกน้ำหลัง
อืมเจ้าตัวก่อนช่วยบ่
โอ้กระโปดเนาะมันเป็นเดือนเดือน ก่อนจะเฮิงเลยเดือนเดือน
แต่พ่อชิจะจะดำ
จักเอาพ่อดำอยากพ่อดำแล้วข่อยแล้วแล้วแล้วมืออื่นมืออื่นชิโลก้า
มันมาแป้ก็สิยาว
เขาต้องก่อนสองมือเขาต้องก่อนนะสองมือ
เราว่าใส่ฝุ่นลายแล้วเราบ่ใส่ปุ๋ย
บ่ใช่พูดแล้วมันจะลกง่ายปุ้ยแล้วมันบ่ใส่มันก็บ่อ้วนได้กี่แล้วก็ลกง่ายอ้ายเจ้าลกบ่อยมันลกง่ายบ่บ่
มันบ่เป็นจีบคันบ่ใส่ปุ๋ยนี่
ขนาดใส่น้ำลัง
เอาไปห้องได้พื้นได้ไปห้อยเอา
ปีนี้เขาบ่ได้ใส่ขี้แกบแต่ที่ลกเนี่ยเขาเจ้าเขาใส่ขี้แกบหน้าเพิ่นมันใส่ขี้แกบแล้วลกง่าย
อืม
ปีนี้ไม่เวลาเก็บใส่ ให้เจ้าเขาจะไปยังบ่ได้พักเลยค่ะ
นางไปหิวเตามาเหียงเนาะเตาหน่อย
มาเมื่อวาน
ที่มันต้ม
เออ น้ำยามันได้แล้ว
มันได้ยากนะมันอยู่ในน้ำหอยปังน้ำยา
จักของแล้วบ่
ยังไม่ได้หู้พี่หู้แต่หู้แต่ว่ามีมีอยู่ในนี้
บ่ได้อึดดอกตัวนั้น
อืมแต่บ่ฮู้ว่าอยู่จุดใดหั้นเด้
อืม เออโหนป้อนพลอย
อีนี่ลงมา
ฮู้มื้อนี้แหละ
ไถนาซอยพ่อเลย ไถจะขี้แล้วบ่แล้ว เป็นอยากดำแล้ว
แล้วแล้วสะทงนี่นะ
วันอาทิตย์มันก็ดำมัน
บ่
มีหน้ากับแม่มีเบิ่นเบิ่น
อีนี่นะวันอาทิตย์มันก็ดำ
หมักแขวน
กะเอามันไล่เลี่ยกัน
มาอิน กินน้ำมาถ้วยนะพี่
บ่บ่ได้ใส่เบิดเอ้ย
มันหลายคนเนาะ
เออ
หมักแขวน
ใส่ลายๆมันก็
เออแน่นนั่นน่ะเบิด
คิวได้เนาะ
คิงเนี่ยค่ะ
คิงบ่ได้ใส่
ยิงบ่ได้ใส่
เออบริษัทคิง
อืม
บ่ต้องใส่ลายดอกใส่บ่ต้องใส่เบิดดอกจงเมียนั่นตำหุ่ง
เอาบ่ผ่านจิ
ใส่ลาย
จำแหลกบ่เฮ้ย นี่เด้นี่น่ะนะ
ใส่ลายมันก็คิว
ผ่าน
เอาละตำแบบละติหั่นเด้จะบอกเล่าเฮ้ย
เคยได้บ่ได้เคยพาจักเทื่อใด
เออ
จัดไปซะนะ
อืมแล้วก็ใส่ไว้ๆคือละอย่าจับตัวนั้นนะเว้ย
จองไว้อยู่กับไปจับเนาะ
<laughs>
อืม เอาป้อนเพอ อืม
ไม่บ่แม่นจะได้เงินไปเล่นอีกบ่มาหาป้อนมาหัวยุ่มโลด
ชวนเอาเพื่อป้าหน่อยเด้อ
ให้ไปสี่ให้ไปสี่พันกีบแหละ
ป้าป้าสิไปลงงานเด้ ป้าป้าพามานกับมานน้ำป้าใช่ไหม
มันสิว่าวสู้นะ
อืม
เงินกูไปทำทุนบ่เคยได้จักเทื่อ
บ่เคยได้จะคืออ่ะผู้เราคิดฮอดแน่นอนจ้อยเจาะกันยามงาน
อืมเก็บอืม
แม่นดี
อืม
มันก็นานมา
โทรหากันอยู่ไหนเท้าเท้าเท้า
อืม
พอบริโตแต่เฮิงน่ะได
โทรหากันสิ
แชทกูมือมือละสองสาม
อืม
เห็นเพิ่นออก
มาเคนนะเพิ่น
คืนนี่ก็เด้อ
ป้าตวนไปอยู่บ่ป้าตวนไปอะไรกูคิดฮอดมึงอยู่ว่ะ
แชทมาอยู่
อืม เขาก็คิดฮอดเจ้าคือกันคิดฮอดอันนั้นนำว้าวคืน
อืม
มาถ่ายรูปอ้างป้าต่วนมาไหมป้าต่วน
เป็นงานไปสิก่อนขึ้นฮอดอานอนรถหักเสี่ยวเพิ่นน่ะเล่นอยู่โรงงานกูมือ
อื
งานกี่เดือนนะ
ม
กูมือเมื่อวานนี่ เก็บแต่ว่ามัน ถามอีผู้ไปสั้น
เอารถนะ
เฮ้ย
นะหัวหนึ่งนี่ทางนี้คันสิเก็บนะเออนก
มันอยู่วัน
เออนกเด้นี่หัวหนึ่งคันสิเก็บนะ
ออกไปสั่นเนาะ
<laughs>
ออกไปนี่นะมันบ่
กับพ่อได้
ใส่เนาะเออ
แน่
พอได้ใส่
กูมือขาดได้
อืม
ขาดก็คนนี่บ่หลายเนาะ
เปื้อยพี่นาเจ้าก็หิวขึ้นมาทางพี่ตี
อีเอื้อยมึงน่าสิมาต้มเตาตัวนี้ก่อนเนาะ
ต้มเต้าใหญ่เลยนี่นะนี่บ่ทันได้ข้างหมอ
เตาใหญ่กว่าที่ข้างหน้าเลยเตาใหญ่
เออใจติดรถติดรถ
อืม
มันคือปวดหัวจิตๆใช่ปะ นอนบ่หลับเลยปวดหัว
ข่อยคือรับอีเทอิน
บ่บ่บ่นอนบ่หลับ
เจ้าหอนจุ๊บเจ้าว่านอนบ่รับนะ
นอนบ่หลับสองสามคืน
ว่าแต่ปงหัวเฮาน่ะ
จะเป็นหยังนอนบ่หลับ
เมื่อคืนนี่ก็ไฟดับ ผ้าแตกบัดเดียวไฟก็ไปเลย
คนไปเที่ยวบ่จักว่ะ
ผ่ามาเดียว
เฮาเฮาอยากท่วงอยู่เฮาว่าป้าคือผาลายแท้
เดี๋ยวมันจะเปื่อย มันสิหาบ่เห็น
เจ้าก็เอาลงไวๆจะเอาลงสะ
อืมโอ้อะ
จวบลงแล้วก็เอาขึ้นแล้วเนาะ
เห็นเขาเอารถหาตอนอันนี้เขาเห็น
อืม
แต่เขาเจ้าเห็ดเป็นลูกได้หลอดอยู่เนาะมันเบิดไว
มันหมดไว
มันบ่มีตีนมันมีแต่ลูกชิ้น
อันนี้กินเองนะ บ่หลายคนน่ะเอาลงเลย
กินซะเลยเนาะ
คือบ่มีตีนบัดนี้ แต่เก่าคือมีตีน
เบิดงบ
อืมเดี๋ยวมันสิบ่คู่กัน
งบมันเบิดแล้ว
เบิดแล้วก็เบิดแล้ว
อ่ะ
ได้กินก้อนแล้ว
โอ้ยได้ซำนี้ก็สาธุแล้ว
บุญหัวลาย
อืม
เดี๋ยวฉันจะซัก
เป็นบุญแหละ
กินก้อนแล้วก็เบิด
เนี่ยจะดีเป็นซอย
จังว่าบุญแล้วเนาะซ้ำนี่ก็ได้
อืม
ดีใจอยู่ค่ะนะเขาคือจะเลยเป็นหนี้เป็นเส้นเป็นชายอยู่
อืม
ดีใจ ดีเลย
แม่น
อันนี้ก็บ่ทันได้จ่ายแต่ค่าเต้น หมูก็จ่ายแล้ว
มันใครแน่
เอองัวก็จ่ายแล้วแล้ว
อ่ะใครแน่
ฉันน่ะบ่ได้เล่าแล้วนี่นะ
หวาน
เป็นนี่นะ หันอีหลาผู้ชายคนละสองล้านปลาย
แน่ นั่นแต่ขาเต้น
คันบ่คันบ่ไปเซ็นใหม่
มีแนวบ่มีก็บ่ลอก
เออ
ใครแน่ ไม่ได้ใจดีเพิ่นช่วยมาซ้ำนี่แล้วก็ขาดขึ้นเรียบร้อย
อืม
อืม
แล้วนะแล้ว
แล้ว บ่ได้เป็นหนี้ดอก ไปเซ็นก็บ่ได้เซ็นหลายดอกเซ็นแต่แนวมันบ่มี
บ่ได้ บ่ได้เป็นหนี้กะ บ่ได้เป็นหนี้ก็สาธุแล้วเนาะอืม
งบมาพอเดี๋ยวนี้
สาธุบุญแล้ว
หึ อืม แป้งนุ่งแป้งนัวก็
ย่าเอ้ย ถ้าเรากินฮอดเฮ็ดพอเจาะๆย่า
เอามาเบิด
เจ็บหัวเข่าหากะไข้นี่ย่างจังเลย
ส่วน ส่วนพูดเราจะไปด้วย
เห็นป้า
อือ
พูดนี้เพาะมา
ป้านี่นะอินอีนางมันไปหาน่ะ
อ้าวย่าพอมาเป็นใส่ชายังว่าเราบ่ได้ไปสู่ลาวซะ
ขนาดนั้นนั่น
มันไปเอาใน
เมียเอาทองเอาเข้ามาเนี่ยบักหลายหนึ่ง
ป้าตัวนี้ลายอยู่ดิมันล่างเลยแล้วโทษนางเห็นพ่อผายก็ไปแพ้บุญวานนี่นะ
ไม่ได้อยากกินไปได้ดอก
ไปหาเที่ยว